www.s-amulet.com ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่า ความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
คุณผู้ชมที่รักครับคลิปนี้ผมทนายชาติ ราชครูนำเสนอตะกรุดชื่อแปลกเป็นตะกรุดของพระเดชพระคุณท่านครูบาอิ่นแก้วกาวิโลแห่งวัดดอนมูลจังหวัดตากครับตะกรุดที่ว่าชื่อตะกรุดแปลกจริงๆเพราะว่าชื่อตะกรุดโยเมง สระโอยอยักษ์สระเอมอม้างองูอ่านว่าโยเมงแปลว่าอะไรเดี๋ยวมาฟังกันครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลามาว่ากันถึงประวัติโดยคร่าวๆของท่านครูบาอิ่นแก้วแห่งวัดดอนมูลจังหวัดตากก่อนนะครับคุณผู้ชมช้างเผือกอยู่ในป่าช้างงาอยู่ริมเขา ครูบาเจ้าแห่งเขาพระวอคือท่านครูบาอิ่นแก้วผู้นี้ท่านเป็นพระผู้มีบารมีเปี่ยมล้นดังเช่นน้ำนิ่งไหลลึกเหตุก็เพราะว่าบารมีธรรมของท่านถึงขนาดท่านช่วยสร้างวัดสร้างวาใหญ่โตโอฬารถึง 6-7 วัดด้วยกันไม่มีใครรู้เปรียบประดุจท่านคือผู้ปิดทองหลังพระโดยแท้ครูบาอิ่นแก้วนั้นเดิมทีท่านเป็นคนอำเภอลี้จังหวัดลำพูนท่านได้บวชเณรคือบวชตั้งแต่เป็นเณรเนี่ยตั้งแต่อายุ13ปี อยู่กับครูบาพันธ์จากนั้นอายุครบ20ปีท่านได้อุปสมบทโดยมีครูบาวงวัดพระพุทธบาทห้วยต้มเป็นพระอุปชาจารย์นี่ฟังประวัติท่านแค่ฟังตอนนี้รู้ว่าท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่ครูบาวงหรือว่าครูบาชัยยวงศาพัฒนาแห่งวัดพระบาทห้วยต้มเลยทีเดียวครับหลวงปู่ครูบาวงนี่เป็นยอดพระอภิญญา น่าว่ากันอย่างนั้น ปฏิปทาปาฏิหาริย์ของท่านมีมากมายเล่าให้ฟัง3วัน3คืนก็ไม่จบหลวงปู่ครูบาวงนี่เก่งจริงๆทีนี้เมื่อหลวงพ่อครูบาอิ่นแก้วท่านได้บวชกับหลวงปู่ครูบาวงแล้วเนี่ยท่านก็มีมานะออกเดินธุดงค์ตามแบบฉบับของหลวงปู่ครูบาวงไปยังสถานที่ธุรกันดารป่าเขาลำเนาไพรต่างๆเรียกว่าเป็นการถือธุดงควัตรเป็นเอกทั้งท่านยังเรียนวิชา เวทมนต์พุทธาคมต่างๆกรรมฐานหรือว่าการปฏิบัติสมาธิภาวนาจากหลวงปู่ครูบาวงและหลวงปู่ครูบาพันธ์จนหมดไส้หมดพุงอีกด้วยหลวงปู่ครูบาวงเนี่ยท่านเมตตาครูบาอิ่นแก้วมากเปรียบเทียบคือว่ารักปาดุจกับลูกเป็นพระลูกชายท่านอีกองค์หนึ่งท่านได้มอบตำราชัยยะลังกาแม้อันนี้สำคัญนะครับตำราชัยยะลังกาที่ตกทอดสืบมาจากครูบาเจ้าศรีวิชัยมาถึงครูบาขาวปีแล้วก็มาถึงหลวงปู่ครูบาวงเป็นองค์สุดท้ายที่เก็บรักษาพระตำราสำคัญนี้ไว้ท่านได้มอบให้กับครูบาอิ่นแก้วซึ่งคนเฒ่าคนแก่จะรู้ว่าศิษย์เอกของหลวงปู่ครูบาวงอีกองค์หนึ่งก็คือ ท่านครูบาอิ่นแก้วองค์นี้แหละครับนอกจากนี้ท่านครูบาอิ่นแก้วเนี่ยท่านยังได้มีมานะไปเรียนไปต่อวิชาจากยอดคฤหัสถ์ซึ่งถือว่าเป็นผู้มีเวทวิทยาคมขลังมีพลังจิตรานุภาพสูงถึง3คน3ครูด้วยกันคือ ครูนัน ครูสาแล้วก็ครูซอง ทั้ง3ครูบาอาจารย์ฆราวาสเนี่ยท่านมีวิชาอาคมเก่งกล้ามากในอำเภอลี้เรียกได้ว่าไม่มีใครสู้ครูฆราวาสทั้ง3คนได้เลยคือครูบาอาจารย์ที่เป็นฆราวาสเนี่ยนะครับถ้าท่านถือของได้ขลังทำจิตได้แบบว่ามีสมาธิมีพลังจิตรานุภาพสูงเนี่ยมีฤทธิ์มีเดชแล้วก็มีอภิญญาปาฏิหาริย์ไม่แพ้ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระภิกษุสงฆ์เลยนี่เราท่านก็เคยพบเคยเห็นมามากต่อมากแล้วแต่ว่าเรื่องราวของท่านครูบาอิ่นแก้วเนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้ท่านยังได้มีมานะไปต่อวิชาจากชาวกะเหรี่ยงที่เป็นฤาษีผ้าลายตอนท่านออกธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพรนี่แหละครับท่านฤาษีผ้าลายเป็นคนสอนการลงน้ำมันเสน่ห์เมตตาหรือว่าน้ำมันมังเลียงพันว่านแม่ชื่อแปลกเรียกว่าน้ำมันมังเลียงพันว่านเป็นสุดเสน่ห์เป็นสุดเมตตาเป็นที่รู้จักดีในหมู่ศิษย์ แล้วก็ยังมีตำรับตำรามากมายเลยในฟากฝั่งพม่าไทยใหญ่ ที่ท่านครูบาอิ่นแก้วได้ไปเรียนมาเนี่ยจึงเป็นปฐมเหตุสำคัญที่ท่านครูบาอิ่นแก้วท่านมีพลังจิตสูงมีเวทวิทยาคมเข้มขลังมีประสบการณ์เล่าขานในหมู่ศิษยานุศิษย์อย่างมากมายเลยทีเดียว ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นลูกศิษย์ท่านขับรถชนวัวตายไป2ตัว แล้วรถก็ตกดอยซ่อมหลายแสนแต่ว่าไอตัวคนขับเนี่ยรอดไม่เป็นอะไรเลยเรียกว่าแค่ช้ำนิดช้ำหน่อยแค่นั้นเองแหมรถตกดอยนี่เป็นเรื่องน่าหวาดเสียวนะครับถ้าหากว่าท่านเคยเดินทางไปภาคเหนือโดยเฉพาะที่เป็นเขาสูงๆบางทีนี่ไม่มีทางให้รถขับผ่านนะคนที่เขาขับรถไม่ชำนาญเนี่ยเกิดอุบัติเหตุรถตกดอยนี่เป็นเรื่องใหญ่มากแต่ว่าในกรณีนี้ลูกศิษย์ของท่านครูบาอิ่นแก้วไม่เป็นอะไรแค่ฟกช้ำดำเขียวเท่านั้น ประสบการณ์ต่อมา คนแม่ละมาดเขาบอกว่าไปทำงานที่จังหวัดชลบุรีถูกลอบยิงด้วยปืนลูกซองสั้นระยะเผาขน ปรากฏว่าเสื้อขาดแต่ว่าไอ้คนโดนยิงไม่เป็นอะไรเลยเป็นแต่รอยจ้ำๆเท่านั้นประสบการณ์ท่านยังมีอีกเยอะแยะแต่มาคุยกันเรื่องของตะกรุดกันดีกว่าครับตะกรุดที่ผมแนะนำคุณผู้ชมในคลิปนี้ตะกรุดโยเมงหมื่นเทวดาแสนมนของครูบาอิ่นแก้วตะกรุดนี้เป็นตะกรุดซึ่งสร้างทำจากใบลานจานพระยันเก่า เป็นยอดตำราเก่ายอดแห่งคัมภีร์เก่าหลายร้อยปีที่พระสงฆ์สวดมนต์เช้าเย็น บทสวดก็ชุมนุมเทวดาเป็นหมื่นๆครั้ง ลูกศิษย์ของท่านได้นำคัมภีร์เก่ามาถวายให้ครูบาอิ่นแก้วความเข้มขลังในตัวของพระคัมภีร์เก่านี้ก็ไม่ต้องพูดถึงพระสวดทุกวันทุกปีหลายชั่วอายุคนจะไม่ให้ขลังได้ยังไงล่ะครับเมื่อครูบาอิ่นแก้วท่านได้รับมอบคัมภีร์พระยันในใบลานเก่าเนี่ยท่านก็เมตตานำมาสร้างเป็นตะกรุดชื่อว่าโยเมงสร้างได้เล็กน้อยไม่กี่ร้อยดอกเพราะใบลานเนี่ยชำรุดผุกร่อนตามกาลเวลาท่านนำมาลงยันโยเมง มหาเสน่ห์เสริมดวงจิตพระอาทิตย์กลืนใจใครเห็นแล้วร้อนรุ่มอยู่มิได้ เป็นวิชาสืบทอดเก่าแก่มาจากสมัยปู่เจ้าสมิงพรายทำมนต์เสน่ห์ให้พระหล่อพระเพื่อนพระแพงมาแล้วนี่เขาว่าอย่างนี้ท่านได้นำใบลานลงยันแล้วก็นำมาม้วนด้วยด้ายสายสิญจน์ทำการอธิษฐานจิตปรกปลูกเสกทับไปทับมาจากนั้นท่านก็นำว่านยาเสน่ห์ชื่อว่า ยามังเลียบ ชื่อยามังเลียบ น่าจะเป็นภาษาพม่าไทยใหญ่นะครับมาลงทับเชือกอีกทีหนึ่งแล้วก็นำไปอธิษฐานจิตปลุกเสกเพิ่มเติมเสริมพลังเข้าไป ตอนสวดมนต์เนี่ยทว่าบทสักเคเชิญเทวดามาเมื่อไหร่เนี่ยตะกรุดในพานเนี่ยล่วงเป็นแถวๆเลยนี่เขาว่าอย่างนั้นเณรที่อยู่ในวัดสังเกตได้แล้วก็งงกันเป็นทิวเป็นแถวว่าตะกรุดอยู่ในถาดดีๆกับล่วงลงมาตอนบทชุมนุมเทวดานั่นก็แปลว่าน่าจะมีเทพเทวดามาให้ความพิทักษ์รักษาคุ้มครองประจำตะกรุดโยเมงแต่ละดอกจึงเป็นที่มาว่าตะกรุดโยเมงมีพุทธคุณเด่นทุกด้านแต่ว่าเน้นหนักดีในเรื่องเสน่ห์เมตตาเป็นตะกรุดสุดขลังซึ่งสร้างเพียงแค่502ดอกเท่านั้นมีขนาดความยาว 3.5 เซนติเมตรตะกรุดนี้ผมปิดตำราตะกรุดนี้อยู่ในมือผมแล้วตอนนี้เป็นตะกรุดใบลานนะแล้วก็มีการถักเชือกลงรักเบาเบามากตะกรุดนี้เบามากก็ต้องเบาแล้วครับเพราะสร้างจากใบลานเก่าเป็นใบลานจานพระเลขพยัญอักขระคาถาล้านนาโบราณผ่านการสวดมนต์ผ่านการอธิษฐานจิตจากพระเกจิอาจารย์รุ่นต่อรุ่นมานับได้เป็นเวลาถึง100 ปีกว่าแล้วก็จะต้องเข้มขลังนี่ถือว่าเป็นวัตถุมงคลซึ่งมีความเข้มขลังมีความดีในตัวเมื่อลงพยัญโยเมงก็จึงกลายเป็นตะกรุดสุดขลังที่นำมาแนะนำคุณผู้ชมในคลิปนี้ครับเพราะว่าถึงท่านครูบาอิ่นแก้วแล้วขอแถมพกสักหน่อยหนึ่งทีนี้ก็จะแถมพกเป็นเหรียญไก่เหรียญลักกาหากินเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญปั๊มเอาว่ากันง่ายๆรูปทรงสันฐานไม่มีรูปพระเลยดูสิเหรียญอะไรไม่มีรูปพระมีแต่รูปไก่ <laughs> มีรูปไก่อยู่ด้านหน้าเหรียญลักษณะก็สวยสดงดงามพอสมควรแล้วครับไก่ตัวนี้นี่ก็คงจะเป็นไก่เจ้าไก่เทวดาเลี้ยงเป็นแน่แท้ถามว่ารู้ได้ยังไงก็ดูหงอนสิครับหงอนพะลอกขึ้นไปสวยงามเป็นหยักเป็นลวดลายไทยสวยงามเลยทีเดียวดูเพิ่มดูปีกแหมไก่อะไรปีกเหมือนครุฑดูเพิ่มอีกทีดูที่หางไก่อะไรหางเหมือนหงส์ก็สรุปเข้าเรื่องเลยว่าไก่เข้าลักษณะมหามงคลต่างๆนานากลายเป็นไก่ผู้ดีไก่เทวดาเลี้ยงเรียกว่าทำคุณให้ประโยชน์โพดผลแก่เจ้าของผู้มีไว้บูชาเหรียญไก่นี้เรียกว่าเหรียญไก่กุกปลุกทรัพย์หรือว่าลักกาหาทรัพย์เป็นเหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟมีต่อโค้ดไว้เป็นสำคัญขนาดเหรียญก็เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ 2.8 เซนติเมตรเรียกว่าขนาดเหรียญ10 บาทย่อมๆว่ากันง่ายๆครับท่านครูบาอิ่นแก้วเนี่ยท่านได้สร้างเหรียญไก่กุกปลุกทรัพย์หรือว่าละกาหาทรัพย์แล้วก็ปลุกเสกให้มีอิทธิคุณทางด้านทำมาหากินดีค้าขายร่ำรวยทำมาค้าขายเจริญว่าอย่างนั้นมีความรุ่งเรืองทางด้านโภคทรัพย์หน้าที่การงานทั้งปวงเพราะไก่เป็นสัญลักษณ์แห่งการหากินเก่งค้าขายดีโชคลาภดีลาภลอยลาภหลักทวีเพิ่มพูนขึ้นมา เหรียญไก่เนี่ยผมแนะนำสำหรับท่านที่ประกอบอาชีพค้าขายไม่ว่าจะขายของสดของแห้งของชำหรือขายอาหารอะไรก็แล้วแต่ครับหรือว่าท่านจะเป็นนายหน้านักธุรกิจติดต่อหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่เหตุที่ผมแนะนำก็เพราะว่ารู้กันดีว่าไก่เป็นพยนต์หรือว่าเป็นสัตว์มงคลทางด้านเมตตาค้าขายทำมาหากินดีอยู่แล้วใบฝอยสำหรับเหรียญไก่เนี่ยมีถึง1หน้ากระดาษ A4 โหผมอ่านให้ท่านฟังไม่ไหวแต่ผมสรุปใจความเอาว่ามีวิธีการเลี้ยงการดูหรือว่าวิธีการหาเลขมงคลซะด้วยนะก่อนวันที่ลอตเตอรี่จะออกนี่แล้วก็มีพระคาถาที่ให้มาพร้อมกับเหรียญไก่มีบอกนิมิตของไก่ที่จะให้โชคให้ลาภผมอ่านไปอ่านมาก็สรุปใจความได้ว่าท่านครูบาอิ่นแก้วท่านตั้งใจเต็มใจปลุกเสกเหรียญไก่ให้มีพุทธคุณหรือว่ามีอิทธิคุณทางด้านช่วยในเรื่องการทำมาหากินเจรจาค้าขายทำการงานประกอบธุรกิจการค้าต่างๆเรียกได้ว่าซื้อง่ายขายคล่องมีไว้ก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐียิ่งบวกเสริมเพิ่มกับท่านขยันทำการทำงานขยันค้าขยันขายซะด้วยแล้วจะยิ่งทำให้ท่านมีฐานะการเงินการทองเพิ่มพูนงอกเงยทวียิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างไม่ต้องสงสัยครับวัตถุมงคล2อย่างของท่านครูบาอิ่นแก้วคือตะกรุดโยเมงซึ่งสร้างจากใบลานลงพระยันเก่านะเป็นตะกรุดสุดวิเศษเป็นตะกรุดสุดขลังที่มีคุณวิเศษนานับประการเน้นหนักทางด้านเมตตาช่วยเหลือค้ำจุนชีวิตชีวาช่วยเหลือค้ำจุนดวงชะตาเหตุเพราะว่ามีคุณของเทวานุภาพคอยช่วยเหลือชูชุบอุปถัมภ์อยู่กับอีกหนึ่งคือเหรียญละกาหาทรัพย์เป็นเหรียญโภคทรัพย์ทางฟากทางฝ่ายล้านนาในยุคปัจจุบันซึ่งเห็นแล้วรู้แล้วมีประสบการณ์ดีมากทางเรื่องเมตตาค้าขายทำมาหากินดี จึงเป็นสองสุดยอดวัตถุมงคลอาถรรพ์น้อมนำท่านไปในความเจริญรุ่งเรืองที่ผมเต็มใจนำมาฝากท่านในคลิปนี้ครับ คลิปนี้คงจะถูกต้องครบถ้วนและขอสมมติยุติจบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าดูว่าผมจะมีวัตถุมงคลใดๆมานำเสนอให้ท่านได้รับรู้รับทราบต่อไปท่านที่ชมคลิปแล้วสนใจเช่าบูชาวัตถุมงคลในคลิปนี้หรือในคลิปอื่นๆก่อนหน้าท่านกรุณาชมคลิปให้จบในตอนท้ายของคลิปจะมี ID Line ขึ้นมาเพื่อให้ท่านสแกนเมื่อท่านสแกน QR Code แล้วจะก่อกำเนิดเกิดเป็น LINE ขึ้นมาท่านกับผมก็จะได้พบปะพูดคุยกันได้อย่างถนัดถนีส่งรูปพระเครื่องและวัตถุมงคลที่ท่านสนใจให้ท่านชมได้อย่างจุใจคลิปนี้ก่อนจะจากขอประสาทพรให้คุณผู้ชมทุกท่านจงสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจังพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาสตูบีทาวินาศสันติสวัสดีครับ